She Said สัปดาห์นี้เราอยู่กันที่สนาม My Ozone Golf Club เขาใหญ่นะคะ และธีมสัปดาห์นี้ก็คือคำว่า target นะคะ หรือว่าเป้าหมายนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนเราทุกคนอยากจะตีเข้าหาเป้าหมายแน่นอน เป้าหมายไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ธงเสมอไปนะคะ อาจจะเป็น จุดนั้นนะคะ ต้นไม้ต้นนั้นนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นธงเสมอไป แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นธงหรือว่าเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามีไว้ต้องพุ่งชนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้วิธีการเล็งให้ถูกวิธี เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการเล็งให้ถูกวิธีเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะมองข้ามนะคะ เพราะว่า ดูแล้วเป็นเรื่องที่ง่าย แต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดอยู่ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องแยกให้ออกก่อนนะคะว่า target line หรือว่าเส้นเป้าหมายของเราเนี่ยมันไม่ เหมือนกันกับ feet line หรือว่าเส้นที่เท้าเราวางนะคะ target line ก็คือเส้นที่สมมุติว่าลูกอยู่ บนบนไม้นี่เลยนะคะ แต่เผอิญว่าวางไม่ได้ก็ขออนุญาตวางไว้ข้างๆแล้วกันนะคะ นี่คือ target line หลุมนี้เนี่ย อุ๋ยต้องการเล็งไปที่ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่กลางแฟร์เวย์นะคะเอ่อจะอยู่ขวาของแฟร์เวย์นิดๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นมุมที่ขึ้นกรีนง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น เส้น target line เนี่ยก็จะต้องตรงไปที่เป้าหมายนั้นก็คือต้นไม้ใหญ่ ส่วน feet line หรือว่าเส้นที่เท้าเราวางเนี่ย ก็จะขนาน กับเส้น target line นะคะ อันนี้เราต้องแยกให้ออกก่อนว่ามี target line มี feet line นะคะที่ขนานกันนะคะ เส้นสำคัญคือเส้นเส้น target line แต่ feet line เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันละเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้อง set up ร่างกายของเราให้ขนานกันกับเส้นข้างบนนะคะ ปัญหาส่วนมากที่อุ๋ยพบเนี่ยก็คือส่วนมากคนเราจะ โดยเฉพาะนักกอล์ฟถนัดขวาเนี่ยจะชอบเล็งออกขวานิดนึงด้วยเหตุผลนี้ค่ะ คือไม่ใช่ว่าทุกคนชอบเล็งออกขวาหรอก แต่ว่าด้วยความที่เรา มองมองจากมุม feet line นี่แหละ แต่ว่ามองไปที่เป้าทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพาเส้นเท้าของเราเนี่ยตรงไปที่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเส้น target line ของเราคะ มันก็จะออกขวานิดนึงอย่างนี้นะ คือมันไม่ได้ผิดเพียงแค่นี้ พอเราเล็งขวาบ่อยๆ ลูกออกขวาบ่อยๆ เราจะชดเชย เราจะแก้ไขวงสวิงของเราเองด้วยการ ตีคร่อมลงมานะคะ อย่างนี้เพื่อดึงลูกกอล์ฟกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นทำบ่อยๆทำบ่อยๆ กลายเป็นจากวงดีๆ กลายเป็นตีคร่อมนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยที่เราจะต้อง เล็งให้ถูกนะคะอ่ะตั้งใหม่ target line ตรงไปที่ ต้นไม้ feet line ขนานนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อุ๋ยจะเห็นคนชอบทำผิดพลาดก็คือ พอตีเสร็จแล้วปั้ง เอ๊เล็งผิดหรือเปล่า สมมุติลูกมัน ไม่ไม่ไปตามที่เราต้องการนะ ก็เอา ไม้มาวางมาทาบที่หน้าขาอย่างนี้หรือว่าไหล่ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ส่วนมากแล้วเราจะเล็งจากตัวเราไปที่เป้าหมายเพราะฉะนั้น ถ้าการทำอย่างนี้เนี่ยมัน มันก็ทำให้ target line นี่เพี้ยนไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำ ทางที่ดีวิธีการเช็คหลังจากตีไปแล้วปั๊บ หันกลับมาแล้วเอา เอา ไม้วางที่เท้าไว้เลย วางไว้ที่ feet line ไว้เลย แล้วค่อย จับ target line ให้ขนานแล้วเรามาดูซิว่า ไปตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยว่าพยายามอย่าอย่าเช็ค alignment หรืออย่าเช็ค target line ด้วยการ ทาบไม้แบบนี้นะคะให้เช็คให้วางไว้ที่พื้นก่อน อ่ะทีนี้มาถึงวิธีการเล็งคราวนี้เราเข้าใจแล้วว่ามี target line มี feet line ต่างๆ เวลาของจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไม้มาวางก่อนที่จะตีได้นะคะก็ต้องทำให้เป็นนิสัย ด้วยการฝึกเล็งแบบนี้ ถอยมาข้างหลัง ยืนระหว่าง เป้าหมายลูกกอล์ฟแล้วก็ตัวเรานะคะให้เป็น เส้นตรงมาเลย นะคะนี่บางคนอาจจะเอาไม้ขึ้นมาอย่างนี้เพื่อ วาดเส้นตรงระหว่างเป้าหมายลูกกอล์ฟแล้วก็ตัวเรานะคะ ลากเส้น จินตนาการเส้นมา ที่พื้นปื๊ด จนมาถึงหน้าลูกเราสักประมาณ หนึ่งฟุต หรือที่เขาเรียกว่า intermediate target นะคะสักหนึ่งฟุตข้างหน้าที่อยู่บนเส้นเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็วางไม้วางหน้าไม้ให้ตรงกับ intermediate target ที่เรา จุดไว้เมื่อกี้ เมื่อเราวางไม้หน้าไม้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นเส้น target line เมื่อสักครู่ ตามด้วย feet line ที่ อย่างที่บอกจะต้องขนานทางด้านซ้ายลงมานะคะ เพียงเท่านี้ก็ จะได้การเล็งที่แม่นยำนะคะ มาเดี๋ยวอุ๋ยทำของจริงให้ดูเลย ค่ะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเคล็ดลับในการเล็งให้ถูกวิธีค่ะ